เงินผู้สูงอายุเช็คล่าสุดวันนี้ 11 กันยายน 2563 เงินยังไม่เข้าบัญชี ชาวบ้านเศร้า ต้องหายืมเงินประทังชีวิตไปก่อนชั่วคราว ล่าสุดกรมบัญชีกลาง แจ้งจะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 กันยายนนี้ จากกรณีกรมบัญชีกลางประกาศเลื่อนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากกำหนดวันที่ 10 กันยายน 2563 เนื่องจากติดขัดขั้นตอนเรื่องการจัดสรรงบประมาณไปกลับระหว่างกรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจึงมีความจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายเงินออกไปนั้นล่าสุดวันนี้ 11 กันยายน 2563 ข่าวช่องวันรายงานว่าจากการลงพื้นที่สำรวจตามตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยในเขตเทศบาลนครราชสีมาพบว่ายังมีประชาชนผู้สูงอายุเดินทางมากดเงินที่ตู้ ATM กันอย่างต่อเนื่องแต่ทุกคนก็ต้องผิดหวังเนื่องจากเงินยังไม่เข้าบัญชีจากการสอบถามนางสุพรรณอายุ 63 ปีหนึ่งในชาวบ้านที่มารอกดเงินที่ตู้ ATM เผยว่าเนื่องจากเงินผู้สูงอายุจะเข้ามาตรงตามกำหนดทุกวันที่ 10 กันยายนแต่เมื่อวานนี้ตนมากดดูแล้วก็ไม่มีเงินเข้าดังนั้นวันนี้จึงมาลองกดเงินดูอีกครั้งก็พบว่าเงินยังไม่เข้าเหมือนเดิมโดยเงินจากเบี้ยผู้สูงอายุตนจะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวซื้ออาหารและของใช้ประจำวันจึงอยากให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินให้กับตนด้วยเพราะตอนนี้ตนเดือดร้อนจริงๆด้านนายสัญชัยอายุ 49 ปีชาวบ้านอีกรายกล่าวว่าวันนี้ตนมากดเงินเบี้ยผู้สูงอายุให้กับพ่อซึ่งอายุ 84 ปีแล้วและเป็นผู้ป่วยติดเตียงมากดเงินเองไม่ได้โดยจะนำเงินที่ได้นี้ไปซื้อผ้าอ้อมและของใช้จำเป็นสำหรับพ่อแต่เมื่อมาถึงก็พบว่าหลายคนกดเงินไม่ได้ตนจึงลองกดดูก็ปรากฏว่าเงินยังไม่เข้าเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปคงต้องไปขอหยิบยืมเงินจากเพื่อนบ้านมาใช้ชั่วคราวไปก่อนอย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าล่าสุดกรมบัญชีกลางแจ้งจะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 กันยายน 2563 นี้ขอขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์กระปุก .com